สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกทุกท่านสวัสดีพี่น้องชาวไทย ทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดน ทุกๆประเทศเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่แสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับ มี แอล ห้าสิบ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับห้าสิบแรงม้านะครับ ปรับสภาพเรียบร้อยมานำเสนอพี่น้องนะครับ คันนี้นะครับจดทะเบียนปี หกสิบเอ็ด นะครับจดทะเบียนปี หกสิบเอ็ด ทำงานไป หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงนะครับสภาพยางหลังนี่ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับทุกจุดเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ พี่น้องเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เปลี่ยนให้ไม่หมด นะครับ ด้านหน้านี่ กันตัวกันชนหน้าตะแกรงตะแกรงกันหน้าเนี่ย ก็ใส่ของใหม่ให้เลยนะครับระบบไฟนะครับไฟก็ใส่ให้ใหม่หมดทั้งคัน นะครับกระจกใหม่ นะครับยางใหม่ ระบบไฮดรอลิกใหม่นะครับ ไฟท้ายใหม่ไฟเลี้ยวใหม่นะครับ หลังคาก็ใหม่นะครับสปอตไลท์ใส่ให้ใหม่แขนข้างใหม่ โซ่ข้างใหม่นะครับแขนกลางก็ใหม่นะครับ คันนี้นี่มาพร้อมอุปกรณ์ใบดัน ฐานพวนโรตารี่ แล้วก็อีกอย่างจะเป็น กระบะ นะครับกระบะอ่าเขาเรียกว่ากระบะอเนกประสงค์กระบะกระบะท้ายนะครับที่เราใส่ปุ๋ยตัดหญ้าใส่อะไรไปไปไร่ไปนาได้เลยนะครับติดตูดรถไถนะครับ อุปกรณ์สี่ชิ้นนะครับ อุปกรณ์ให้สี่ชิ้นนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แถมท่อเลสให้ใหม่นะครับ แถมท่อเลสให้ใหม่อีกหนึ่งตัว นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับพี่น้อง ไม่มี รั่วนะครับจุดรั่วซึมเราเก็บให้ใหม่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ผานก็จะเป็นผานใบยี่สิบสี่นะครับเป็นใบยี่สิบสี่โรตารี่ก็ตาช้างนะครับกระบะอเนกประสงค์ก็ความความกว้างก็อยู่เมตรห้าสิบนะครับจะเป็นตัวตัวใหญ่นะครับ ให้อุปกรณ์สี่ชิ้นส่งฟรี สองร้อยกิโลนะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด จ็ดห้าหนึ่งเก้าเก้า ศูนย์เก้าห้า เจ็ดสองสาม หนึ่งสองสองศูนย์ เอาไปจอดที่บ้านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเหมือนรถใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทดลอง ฟังเสียงดูสักหน่อยนะครับมาดูน้ำดูเครื่องมีไอไหมนะครับ พี่น้องจะได้ตัดสินใจ ได้ถูกนะครับส่วนพี่น้องท่านไหนที่ไม่สะดวกมา มาดูรถนะครับเราก็ยินดีไปส่งให้นะครับแต่ว่าพี่น้องต้องมีมัดจำไว้ก่อนนะครับ เราถึงจะไปส่งให้ได้นะครับ ร้านของเราอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับพี่น้องก็ แวะมาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับมาทดลองขับกันได้นะครับ เครื่องดีนะครับ ท่อลั่นๆเลยนะครับลั่นๆสวยๆเท่ๆนะครับ ระบบไฮดรอลิกดีนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจก็มาทดลองขับได้นะครับ ส่วนผานนี่เปลี่ยนใบผานให้ใหม่นะครับเปลี่ยนใบผานให้ใหม่เลยนะครับ พวกระบบโฟวินนะครับผมเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือยหมูนะครับใบสีนะครับ ชุดล้อหน้าชุด เฟืองเพลาตั้งเฟืองเพลานอนเราเช็คให้หมดแล้วนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับอ่าพี่น้องท่านไหนที่จะซื้อผ่านธกส สามารถซื้อผ่านธกสได้นะครับซื้อผ่านธกสโรงงานน้ำตาลได้นะครับส่วนพี่น้องท่านไหนที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับตอนนี้ช่วงนี้ไฟแนนซ์ยังไม่มีการเปิดรับนะครับก็ จะเป็นจะจะเป็นการซื้อผ่านธกสกับอ่า อันนี้อย่างเดียวนะครับกับโรงน้ำตาลอย่างเดียวนะครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพันบาทส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลอุปกรณ์สี่ชิ้นนะครับอุปกรณ์สี่ชิ้น นะครับหรือพี่น้องท่านไหนอยากได้เพิ่มเติม อ่าอยากได้เป็น ripper เราก็มีให้นะครับอุปกรณ์สี่ชิ้นนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาอุปกรณ์ อะไรมั่งนะครับหรือพี่น้องอยากได้เครื่องตัดหญ้า นะครับหางตัดหญ้า เราก็มีนะครับหางตัดหญ้าเราก็มีนะครับ ripper เราก็มี นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เอาตา บานี้เออเปิด มาเปิดกระโปรง เปิดกระโปรงเขาจะเบิ้งหม้อน้ำเรามาดูเครื่องก่อนนะครับว่าหลังจากที่เรา ทดลอง ทำงานไปนี่ประมาณสักห้านาทีขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณแปดนาทีแล้วนี่เดี๋ยวผมมาดูว่าเครื่องนี่มันเริ่มร้อนแล้วมันจะมีไอไหมนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับต่อไปเรามาดูน้ำนะครับ เร่งเครื่องให้ตา นะครับน้ำก็ไม่มีดันนะครับ ก็เครื่องดีเกียร์ดีนะครับระบบไฮดรอลิก ดีนะครับแล้วก็ระบบโฟวินทำงานปกติตาปิดเลยตา พี่น้องท่านไหนสนใจก็ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ ที่แสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวผมพามาดูใบผานนะครับใบผานที่เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับใบผาน เตรียมไว้แล้วนะครับ สำหรับใบผานนะครับโรตารี่โรตารี่เป็นของตาช้างนะครับโรตารี่ นะครับโรตารี่จะอยู่อยู่ที่ที่สาขาหนึ่งนะครับ ก็พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ripper นะครับ ripper ที่ พี่น้องอยากจะได้เป็นตัว ripper หรือจะเป็นตัวถังปุ๋ยนะครับ ก็ให้เลือกเอานะครับหรือจะได้หรือจะเอาเครื่องตัดหญ้านะครับก็ให้เลือกเอานะครับ ก็ สนใจนะครับเพิ่มเติมเข้ามาได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ แสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มัดจำก่อนถึงส่งนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ